우리 엄마가 제가 이런 행동한다면 별로 안 좋아할 것 같아요.
ถ้าคุณ
야, 진짜. 어, 어, 일단 오늘 콘서트도 너무 재밌었고요.
คอนเสิร์ตวันนี้ก็สนุกมากเลยนะคะ
<laughs> 그리고 아, 누나 좀 <laughs> 남아있어요.
พี่พี่สาวเดี๋ยวค่อย
어, 오늘 너무 재밌었고 여러분,
วันนี้สนุกมากๆทุกคนก็สนุกมากใช่ไหมคะ
여러분 재밌으셨어요? 아니, 누나, 누나 좀 남아있어.
พี่สาวออกมาก่อน
어, 그리고 아, 이거 다 까먹었잖아, 형 때문에.
ลืมหมดเลยเพราะพี่อ่ะ
형이라니 누나라고 해야지.
누나.
เธอเรียกพี่ชายได้ไงฉันเป็นพี่สาว
어, 오늘 두 번째 콘서트 날인데
วันนี้ก็วันที่สองนะครับ
어, 너무 재밌었어요.
สนุกมากจริงๆเลยครับ
제가 이번 콘서트가 더 좋았던 이유가
คือรู้สึกมีความสุขมาก
야, 좀 가만히 좀 있어, 너.
ๆอยู่เฉยๆก่อนสิ
아, 분위기 좋습니다. 자, 네, 멤버들 가만히 있고. 자, 여러분, 쉿!
ทุกคนครับ
자, 멘트 해주시죠.
ครับพูดต่อได้ครับ
네, 어, 일단 세 번이어서 너무 좋고요. 어, 오늘 두 번째 날인데 어, 두 번째 날도 무사히 잘 마쳐서 너무 기분이 좋습니다.
รู้สึกมีความสุขมาก เพราะว่าเราได้มีโอกาสได้สามรอบในประเทศไทย แล้วก็วันนี้วันที่สองแล้ว รู้สึกดีมากจริงๆเลยครับ
내일 하루 남았는데
เหลือแค่พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับ
어, 내일도 재밌게 놀아요. 알았죠?
พรุ่งนี้ก็สัญญาว่าสนุกกันเต็มที่เลยนะครับ
감사합니다.
ขอบคุณครับ
네. 오늘, 오늘 진짜 행복한 날이었던 것 같아요.
วันนี้ผมมีความสุขมากเลยครับ
네. 일단 여러분들과 함께 어, 좋은 추억을 어, 만들자고 오늘 시작할 때 말했잖아요.
คือวันนี้ผมบอกแล้วตอนเริ่มต้นนะครับว่าวันนี้เราควรจะมาสร้างความทรงจำดีๆด้วยกันนะครับ
네, 오늘 진짜 잊지 못할 추억을 어, 같이 만든 것 같아서 너무 행복합니다.
และพวกเราก็ได้สร้างความทรงจำที่พวกเราจะไม่มีวันลืมอะครับ ก็เลยมีความสุขมากเลยครับ
네. 내일이 마지막 공연인데 너무 아쉬워요.
พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วรู้สึกเสียดายมากเลยครับ
네, 맘 같아서는 진짜 다음 주도 하고 싶고 막 그렇네요.
คือใจผมอะอยากอยู่ต่อจนถึงอาทิตย์หน้าเลยอะค่ะ
어, 다음번에 또 태국에 왔을 때 여러분들 한 분 한 분 잊지 않도록 어, 그 오기 전까지, 오기 전, 오기 전, 오기 전 때까지, 오기 전날까지 기억해내겠습니다. 여러분들의 얼굴을.
ผมจะจำหน้าทุกคนไว้นะครับจนกว่าเราจะเจอกันใหม่นะคะ
네. 여기 계신 분들 구십팔 퍼센트, 구십구 점 구 퍼센트 정도는 다, 어, 잊어버리겠지만 <laughs>
คือผมอาจจะลืมหน้าทุกคนประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้
장난이에요.
พูดเล่นนะคะอันนี้พูดเล่น
네, 여러분들 다 기억할 거고요.
ผมจะจำทุกคนไว้นะครับ
네, 오늘, 오늘 우리 엑소 멤버들을 너무 행복하게 해주셔가지고 감사합니다.
ขอบคุณทุกคนมากที่ทำให้พวกเรา เอ็กโซ มีความสุขขนาดนี้ในวันนี้นะครับ
폴라쿤 갑.
사실 오늘, 네, 오늘 너무 행복했어요, 여러분.
วันนี้ผมมีความสุขมากเลยครับ
어, 사실 우리가, 우리가 그 공연을 하면서 할 수 있는 그 최선을 우리가 다 한 것 같아요, 오늘.
คือผมรู้สึกได้ครับว่าพวกเราเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าที่พวกเราทำได้ในคอนเสิร์ตวันนี้ครับ
어제도 그렇고
เมื่อวานก็เหมือนกันนะครับ
사실 태국에서 그 공연하는 거는 우리가 진짜, 어, 우리가 할 수 있는 그 최선을 정말 그 끝을 다 하지 않았나 생각이 듭니다.
คือทุกครั้งที่เล่นคอนเสิร์ตในประเทศไทยอะค่ะพวกเราจะตั้งใจ
어, 꼭 오늘 하루가 저희와 함께했던 시간들이 좋은 기억으로 남으셨으면 좋겠어요.
อยากให้ทุกคนจดจำเวลาที่อยู่กับพวกเราในวันนี้ตลอดไปนะคะ
아시겠죠, 여러분?
เข้าใจนะคะ
네, 이 회차 공연이 끝나가고 이제 내일 하루 또 남았습니다, 여러분.
คอนเสิร์ตวันที่สองก็จบลงแล้วเหลือแค่พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะ
네. 아쉬워요?
เสียดายใช่ไหมคะ
내일 하루 남았는데도?
พรุ่งนี้เหลืออีกวันหนึ่งก็ยังเสียดายเหรอครับ
<laughs> 다음에 우리가 빨리 올게요, 또.
ครั้งหน้าสัญญาว่าจะรีบมาหาทุกคนอีกนะคะ
이렇게 반겨주신다면, 이렇게 반겨주신다면 저희가, 어, 시간 내서라도 오죠, 저희가.
ถ้าต้อนรับพวกเราอบอุ่นขนาดนี้พวกเราก็ต้องรีบมาหาสิครับ
네, 그러니까 아쉬워하지 마시고 오늘 또 들어가셔서 푹 쉬시고 좋은 또 이렇게 밤 되셨으면 좋겠습니다.
ไม่ต้องเสียดายมากนะครับอยากให้ทุกคนกลับบ้านดีๆพักผ่อนเยอะๆแล้วก็ฝันดีนะครับ
코코팝.
네, 저 위에 또 뭐 선물을 주셨어요. 우리 한번 볼까요?
ขอดูแฟนโปรเจกต์ข้างบนหน่อยนะคะ
트로피하고 엑소, 그다음 왕관이 있네요.
아, 저 뭐야, 저 옆에?
프로틴이라고요?
아니, 트로피. 트로피요, 트로피.
ทอฟฟี่ก็คือเรา
트로피. 왕관.
엄나꾼까. 어, 우리 엑소 여러분들, 태국에 있는 엑소 여러분들 정말 오늘도 진심으로 감사드리고요.
วันนี้ก็อยากขอบคุณ เอ็กโซ แอล ชาวไทยทุกคนจากใจจริงนะคะ
이제 저희 내일도 콘서트 남았잖아요.
พรุ่งนี้เรายังเหลืออีกวันหนึ่งนะคะ
내일도 오시는 분들,
มีใครมาพรุ่งนี้บ้าง
와우! 아, 거의 다.
เกือบทุกคนเลย
아, 네. 어, 저희 엑소가 참 태국에 와서 많은 걸 느끼고 갑니다.
ทุกครั้งที่มาประเทศไทยนะคะ พวกเราก็มีความรู้สึกที่
네, 어, 저희 어떻게 이렇게 많이 사랑해 주시는지 정말 신기하기도 하고요.
ที่ทำให้พวกเราคิดว่าอุ้ยทำไมมีคนรักเราเยอะขนาดนี้จัง
또 감동스럽기도 합니다.
มันซาบซึ้งประทับใจ
어, 우리 엑소가 항상 여러분들에게 좋은 음악과 무대로 꼭 보답해드리겠습니다.
ก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าพวกเราจะตอบแทนในความรักของทุกคนด้วย performance และเพลงดีๆต่อไปนะคะ
아, 네. 어, 내일도 만나니까요, 여러분.
พรุ่งนี้เราก็เจอกันอีก
기대 많이 해주세요.
รอดูพวกเราอีกนะคะ
저희도, 저희도 기대 많이 하고 올게요.
พวกเราจะรอดู energy ของทุกคนอีกครั้งพรุ่งนี้นะคะ
마지막 곡
เพลงสุดท้าย
여기 있을게 들려드리면서 인사드릴게요.
Smile on my face ครับ
Smile on my face ครับ
지금까지 엑소였습니다. 위아!
오, 감사합니다.
감사합니다. 콩카!